สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดวิวเรียวใน ไอ จี กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ใส่ชื่ออ่ะ ขอโทษนะคะ ใส่ใส่ชื่อจริงค่ะ นามสกุล แล้วก็ใส่รหัสผ่านสองช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้สองช่องนี้เหมือนกันนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวเรียวค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า ไอ จี ของเรา แล้วก็เปิดคลิปเรียวขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนค่ะนำมาใส่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็ใส่หนึ่งร้อยค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็ค่าบริการทั้งหมดค่ะ กดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ เรากดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคาร คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไป ไปได้เลยนะคะ อันต่อไปค่ะ เป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet ของคุณเสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์ค่ะ จากแอป อั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นชิลเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายของเราเลยค่ะ อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ สอง ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปและกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเข้า Google Play หรือ App Store ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ อ่า ตอนนี้ อ่า ยอด ยอดวิวเรียวก็อยู่ที่ สิบเจ็ด เนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราทางเว็บไซต์เข้าดำเนินการสักครู่ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ จะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดวิวเรียวของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดวิวเรียวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอไม่นานเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ